ใส่ตัวนี้มันหวาน ผม
ครับ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งรถ โอ้ย มารบกวนอ้ายพงษ์บ่นี่
บ่ครับ
บ่เนาะ อันเจ้เพิ่นก็เป็นห่วงเนาะ เจ้รัฐ แบบซื้อของมาเพิ่นก็ย้านเฮาอันเกิดปัญหาหยังอะนะ บัดเทื่อนี้ก็เลย ผมมาแถวนี้ก็เลย เพิ่นก็เลยให้แวะมาหาแหน่ซั่นดอก
ฝนตกบ่คืน
โอ้ย หลังคาอยู่บ้านกับอันนี้ไปหลายเด้ เป็นจั่งใด เกี่ยวดีบ่
ดีครับ เมื่อวานก็ไปดันมา บ่มีติดครับ
ได้จักไร่ล่ะ
ดันนาปังมาเมื่อวาน ได้ เกี่ยวม่วนกว่าเก่าครับ
บ่
ครับ
คล่องกว่าเก่า ได้งานกว่าเก่า
ครับ
อันนี้บ่ได้ตั๋วเด้เนาะ เว้าตรงๆ กันเลยเนาะ อ้ายพงษ์เนาะ
ของผมบ่ให้เพิ่นใส่หยัง ผมดัดแปลงตัวฝุ่นไทย
โอ้
แขนใหม่นะครับ
อันพวกน็อตมันหลุด มันเกี่ยวกับของ
บ่ครับ
เพิ่นเฮ็ดมาบ่
ของผมเองครับ ผมมาใส่เอง ตัวมันหวานนะ ครับ มันคลายโตนะ แต่ว่ามันเป็นหน้าแป้นขาดวะผมว่า มาเห็นน็อต ส่องเบิ่งเห็นน็อตเหี่ย เว้ย น็อตหวานก็ซื้อน็อตมาใส่ใหม่อยู่เลย
ถ้าเกิดมันมีปัญหาเกี่ยวกับเพิ่นอันผลิต ผมก็สิได้แบบว่าให้เพิ่นอันใหม่ ผมสิให้เพิ่นแก้ไขมาอันนี้นะ
มาตรฐาน
ถือว่าผ่านเนาะอ้ายพงษ์เนาะ
มาตรฐานของเรา ของเรา
เยี่ยม เยี่ยมอยู่เนาะ
ครับ
พอสมราคาเนาะ
ครับ 105 ผมก็สั่งมาใส่ให้เพิ่นน่ะ
สั่งมาแล้ว
ใส่แล้ว
ใส่เรียบร้อยแล้วแต่ว่าบ่ได้เกี่ยวบ่
ครับ เพิ่นเกี่ยวนาปังดีอยู่นะ
105
ครับ อยู่บ้านคำใหญ่นี่ของลูกพี่
ของเจรัตนี่
ครับ
บ้านใดก่อน
บ้านคำใหญ่ครับ
บ้านคำใหญ่
ครับ แต่รถเพิ่นจอดอยู่ทุ่ง
บ่
เกี่ยวไปไหนจอดบ่นั่นรถเพิ่น
โอ้
ภาษาเพิ่นเนาะ
นี่ครับ อ้ายพงษ์ครับ อ้ายพงษ์บ้านคำน้อย ถือว่าพอใจอยู่เนาะ อ้ายพงษ์เนาะ
ครับ เบิ่งมาหลาย เบิ่งมาหลายอู่แล้วครับ
มี
มักของเรา
มักของเรา
ผมเห็นเขา เห็นเราเกี่ยวเบิ่งนะ
ครับ
เห็นอ้ายอันนั้นมันเกี่ยว
ชายน้อยรถเกี่ยว
ชายน้อยรถเกี่ยวเกี่ยวให้เบิ่ง
เคยเห็นตัวจริงชายน้อยรถเกี่ยวบ่
บ่ครับ
นี่แหละครับ ยืนอยู่นี่
ได้ยินแต่เสียง
ได้ยินแต่เสียง หล่อบ่ เห็นตัวจริง หล่อครับ นั่น <laughs> บอกคือนะ บ่ และเลิกงานแล้วบ่ครับนี่
ยังครับ รอเฮ็ดงาน
โอ้ ว่า
ปั่น
ว่าสิอันพาถอนเหล้าขาวอยู่
ว้าย ผมบ่ชอบได้กินเหล้า
ฮะ ครับ เซาแล้วบ่
กินเหล้า
เอ้า กินหยังซั่น
ผมกินเป๊ปซี่ โดนเขากินโดนแล้ว
ถือว่าพอใจเนาะ อ้ายพงษ์เนาะ
ครับ
พอใจ พอใจแฮงแล้วไป คันแม่นสมมุติว่ามีผู้ใดอยากซื้อแบบว่ากำลังลังเลอยู่นี่ เจ้าแนะนำบ่
แนะนำอยู่ครับ นั่น 105 ผมก็แนะนำล่ะ 2 ปีแล้ว
ระหว่างเกี่ยวเดิมกับเกี่ยวดันนี่ เจ้าว่าอันใดมันดีกว่ากันเจ้าว่า เกี่ยวเดิมๆ กับรถนี่
เกี่ยวดันครับ
สู้ตัวนี้บ่ได้
ครับ มันเข้าทีละหน่อย
มันเข้า
มันบ่ได้เข้าทีละหลายนะ มันบ่ตึงตังตึงตังนะครับ มันค่อยๆ เข้านะ ลุบๆๆ เข้าไปนะครับ
แต่ว่ามัน
เครื่องเสมอนะ
มันคือได้งานหลายกว่าอันเกี่ยวเดิมเจ้าว่าซั่น
มันไวกว่ากัน มันบ่ติด
มันบ่ติด มันบ่พันแม่นบ่
บ่ครับ บ่พัน
มันบ่แค้น
บ่ครับ
เฮาก็บ่ได้จอด
บ่ครับ ผมแล่นตลอด มันบ่จอด แต่ใส่เกลียวนี้มาแล้ว
แบบมันเห็นข้าวล้มนี่ แต่กี้เฮาอยากปฏิเสธเขาเลยเนาะ
แม่นครับ
แม่นบ่ แต่ว่า
ผมดันอย่างเดียว
แต่ว่าเดี๋ยวนี้นะ อยากหาแต่ข้าว อันข้าวล้มมาได้ เขาว่าอันข้าวล้มไร่ละพันเนี่ยเนาะ ไร่ละ 1,200 จังซี้เนาะ อยากเกี่ยวมันแต่ข้าวล้มนะ นี่รถก็รถ 60 เด้อครับพี่น้องครับนี่ รถ 60 แต่ว่าเอาเกลียวอันนี้มาใส่แล้วมัน ความแตกต่างมันม่วนกว่ากันเลยว่าเถาะ
มันไวกว่ากันครับ มันบ่จุกจิกครับ มันกินข้าวง่าย เกี่ยวข้าวบ่มีติดครับ มันพาข้าวเข้าตลอด
คันฮู้แต่โดนแล้วก็เอามาใส่ตั้งแต่
ผมฮู้แต่โดนแล้วครับ เป็นย้อนเงินครับ
<laughs>
ย้อนปัจจัย ครับ จนผมตัดสินใจเปลี่ยนเลย ของเก่าผมขายทิ้งอะ อันมานำรถ
อันแบบว่าตอนนั้นเฮาก็แบบว่าเฮาเสียดายเงินเนาะ เงินมันก็อันนี้ เพื่อสิเกี่ยวข้าวได้ไร่หนึ่งเนาะ แต่กี้เนาะ
แม่นครับ
เดี๋ยวทั้งแค้นทั้งพันทั้งคายอยู่หั่นแหละเนาะ
ครับ
บัดเทื่อนี่เอาตัวนี้มาเนี่ยมันบ่ได้จอดจักเทื่อ
บ่ครับ
ถึงมันสิแล่นบ่ไวปานใด แต่ว่ามันก็บ่ได้จอดเนาะ
แม่น
มันไปเรื่อยๆ มื้อหนึ่งมันก็ โอ้ย แต่กี้ 5 ไร่นี่จักสิแล้วบ่แล้ว คิดยาก
ครับ
คิดยากจนว่า โดยเฉพาะข้าวล้ม พออยากหนี เขามา
อยากเกี่ยวแล้ว
เขามาจ้างแล้วทำท่าว่า โอ้ย บ่ว่าง ติดงาน
ปีหนึ่งผมเจอข้าวนาอยู่บ้านโทนะ โอ้ย ทรมานเลย เฮ็ดเด้อว่ะ
พออยากอันนี้ เอารถหนี
อยากยกหนีเลยว่ะ
<laughs>
มาบ่เป็นหยัง แล่นตลอด
แต่ว่าได้ตัวนี้มานี่ก็
บ่ติดครับ
บ่ย้าน
ครับ
ให้ย้านแต่บ่มีงาน
แม่น
ล้มบ่ล้มมาเลย ล้มรายใดก็ได้บ่
รายใดผมสวนได้หมดครับ
คันแม่นเป็นแต่กี้นะ มันเป็นไปบ่ได้แม่นบ่ สิมาสวนมาหยังนี่
ขาด
ฝันเอา
เพลาขาด
เพลาขาดเลย
ครับ
คันเกี่ยวสวนเกี่ยวหยังนี่นะ
เกี่ยวเดิมมันน่ะ ขาดครับ นี่ตัดสินใจเปลี่ยน
อย่าฝันว่าเลยว่าสิอันเกี่ยวได้ อันคันลายสวน คันอันนี้
บ่
เป็นไปบ่ได้
เจ้าบ่ได้ไป พอโยกไปดอก มันติดแล้ว ค้างท่าเลยล่ะ
ผู้ใดสิว่าจั่งใดก็ว่าได้ เฮาฮู้จักหมด ฮู้จักแล้ว แม่นบ่
ติดตามลาวมาโดนแล้วล่ะ อู่ประสิทธิ์โชคการช่าง
ครับ
เห็นลาวเกี่ยว เห็นรถลาวแต่งมันสมราคานะ
เออ
ลาวประกันนำ บางอู่เขาบ่ประกันเด้
บัดนี้ก็เห็นรถผมเกี่ยวเนาะ
แม่น
บัดเทื่อนี้มันต้องเกี่ยวได้จั่งซั้นเด้ไอ้พงษ์ คือในรถผมเกี่ยวอันใด
แม่น
บ่แม่นว่าอันนี้เฮามาตัดเอา มาตัดเอา มันต้องแล้วงานแล้วหยังจั่งซี้นะ ผมจั่งอันนี้ตัด เพราะว่ามันยาวเนาะ
แม่นครับ นามันกว้างเฮา ตัดต่อเอา
คันแม่นเฮาบ่ตัดมันก็เหิงมัน
มันโดน
มันต้องเกี่ยวได้ คันเกี่ยวบ่ได้แบบนั้นก็ต้องโทรหาเพิ่น คันมีปัญหาหยังช่วงนาปีนาหยัง อ้ายพงษ์ก็โทรหาเพิ่นคือเก่า
ครับ
เพราะว่ามันก็ยังรับประกันอยู่เนาะ
ปีที่ 2 แล้วล่ะนี่
ถึงอันนี้ ถึงมันสิหมดรับประกัน เพิ่นก็อันมาคือเก่าเลย
ให้คำแนะนำดีอยู่
โดยเฉพาะช่างเด่น
แม่น
เฮามีปัญหาหยังก็โทรหาเพิ่น
มาเบิ่งคลิปก็เบิ่งแต่คลิปลาวนั่นล่ะ
เพิ่นก็บ่ได้หวงเด้ มีหยังเพิ่นก็แนะนำหมดเนาะ
แม่น เบิ่งลาว
ก็ถือว่าได้ประโยชน์หลายแฮงล่ะติ
ครับ ผมเรียนรู้จากนี่ล่ะ เบิ่งคลิปเบิ่งหยังแหน่ ไปเรื่อยๆ เฮ็ดไป อย่าให้มันดี มันดี
ทีแรกเฮาก็บ่ทันฮู้อิหยังคือกันนะ แต่เฮาก็ฮู้ว่าแต่มันเป็นรถ
ครับ
บัดเทื่อนี้ได้มาเป็นช่างซ้ำ
ซ่อมเองได้นี่ครับ
<laughs> ย้อนรถเกี่ยวนี่ล่ะติ
ครับ เฮ็ดเองครับ บ่เฮ็ดก็บ่มีไผเฮ็ดซอย ก็เฮ็ดเองผู้เดียว
บัดโทรไปถาม
อันเกี่ยวดันเพิ่นนี่ ยกผู้เดียวก็ได้
แม่นบ่
สองคนปวดหลังครับ
สองคนปวดหลัง
ผมขายไปแล้วตัวนั้น
ครับ
ปวดหลัง
เออ
ของผมแฮงหนักแฮง เอ้ย หนัก ปวดหนักเลย เกี่ยวดันเดิมคือหนักเลย 105 บ่หนักเด้ ตัวเดิม ผมมารับไปซอยยก
ครับ
ไปซอยยกอยู่บ้านคำใหญ่
บ้านคำใหญ่บ่ ชื่ออะไร
ขามใหญ่
ขามใหญ่ บ้านใกล้ๆ นี่
ครับ ตรงข้าม
เอ้า แล้วคือบ่ได้มีอันนี้ ในรายชื่อเรา แล้วคือบ่มีให้
ก็ผมเป็นคนสั่งครับ
บ่
ผม โอ้ เป็นคนสั่งให้เพิ่น
เจ้าเป็นคนสั่งให้ลาว
ครับ ผมแนะนำลาว 2 ปี ปีนี้ ปีหนึ่งแล้วลาวกำลังมาใส่ ให้ลาวใส่พอสปริง
105 ติ
ครับ นี่ลาวจอดรถไว้นู่น ลาวอยู่นา
อยู่ใกล้ๆ นี่บ่
นี่ครับ โน่นบ่อนปราสาทครับ ไปทางนี้แหละ บ่อนบ้านใกล้ๆ บ้าน ใกล้กันนี่แหละครับ ผมแนะนำให้ลาวใส่เกียร์
เจ้ามีเบอร์ลาวบ่
บ่ครับ
แต่ว่าลาวอยู่นานี่แหละติ
ครับ
รถลาวก็อยู่นา
รถจอดอยู่นาครับ
แต่ว่าคนอยู่ไสบ่ฮู้
อยู่นี่ล่ะ ค่ำแล้ว
บ่
เมียลาวกับลาวมักมาอยู่นา
มันอยู่ใกล้ทางบ่นาลาว
โนนปลูกนี่เลยสิครับ
โนนปลูก
โนนนี่ อันนี้นอกโคกหนองนา โอ้ อยู่ทางปราสาทครับ นี่ไปทางวัด
ข้อยคือสิไปถืกบ่
ไปนี่ก็ เดี๋ยวผมพาไปก็ได้นี่ ไปนี่ใกล้ๆ
โอ้ ครับ ครับ ครับ
ใกล้นาผมล่ะ
โอ้ ใกล้นาเจ้า
ครับ ลูกพี่ของล่ะ ก่อนสิได้มาออกรถคันนี้
นี่ครับ นี่จากปากคนที่ใช้งานอีหลีเลยเนาะ อ้ายพงษ์
แม่นครับ
บ่ได้เตรียมกันแม่นบ่
บ่ครับ
มาว่าหั่นก็อันถามกันสดๆ เลยเนาะ
มาท่านว่าเขาไปดันมาว่า
ดีก็ว่าดี บ่ดีก็ว่าบ่ดี
ดี
มันบ่ดีเฮาก็สิได้ไปแก้ไขต่อไปเนาะ อ้ายพงษ์เนาะ
แม่น
เดี๋ยวสิให้อ้ายพงษ์พาไปหาปลาหยังเกาะ
ปลาน้อย ปลาน้อย
ปลาน้อย ปลาน้อย เดี๋ยวไปเบิ่ง 105 เพิ่น ใส่เกี่ยวดัน อูประสิทธิโชค การช่างคือกัน
ใหม่ๆ นี่แหละครับ
ใส่บังใหม่ๆ
ครับ
บ่ทันได้พอปี
ยังบ่ทันได้พอ 2 เดือนดอก
ลาวเกี่ยวแล้วบ่
ลาวเกี่ยวแล้ว
โอ้ ไป เฮาไปถามลาวเบิ่งบัดนี้ นี่ครับ ไอ้พงษ์ใส่เกลียวดันมาแล้วก็ยิ้มเปื่อย แต่กี้บ่เห็นรอยยิ้มเพิ่นดอก เกี่ยวข้าวแต่กี้นะ นี่ครับ มาเบิ่ง
แม่นครับ
นี่ อรรถพงษ์ นี่ อรรถพงษ์ ห้วยทับทัน นี่
แม่นครับ นี่ครับ ผมสั่ง
ได้มาเบิ่งเพิ่น ได้มาเบิ่งเพิ่นเกี่ยวอยู่บ่ เกี่ยวบ่มีปัญหากันบ่เกี่ยวดีคือกัน
ครับ เขาเฟืองมันบ่เป็นบักเป็นบักนะ
มันบ่หมุ่น
มันเป็นฮอย โอ้ เต็มเลยนะ
มันแบบว่า
เข้าตลอดนะ
มันเสมอกัน มันยายออกมาเสมอกัน มันบ่เป็นก้อนเป็นกองเป็นกอง
แต่ก่อนรถเพิ่นมันเป็นพักเป็นพักเป็นพัก
แต่กี้มันร่องคูบ่
บ่ครับ
ไอ้พงษ์ มันเป็น
เพิ่นมาเปลี่ยนให้นี่ล่ะ
โอ้
นี่ล่ะ ใส่พร้อมกับเกลียวดัน
เพิ่นมาไล่อัน
ครับ เกลียวดันให้
แล้วก็เฮ็ดตู้เบาให้บ่
บ่ เพิ่นบ่เอาครับ
บ่เอาตู้เบา
เพิ่นเดิมๆ แต่เพิ่น
แต่ว่าเพิ่นมักใส่เกลียวดันกับเฮ็ดร่องคูให้เพิ่น
ผมมาอยู่กับเพิ่นปีแรก มื้อหนึ่ง 5,000
อิหยัง
ซื้อสายพานเส้นเดียวนี่
ฮะ
5,000
สายพานหัวเกลียวนี่เด้
ครับ
5,000
เส้นละ 500 10 เส้น มื้อหนึ่ง
<laughs>
โอ้ย บ่ได้สิเปลี่ยน
10 เส้นมันสิได้เกี่ยวข้าวบ่
เกี่ยวเอา
มันก็ค่าที่อันนี้เปลี่ยนอยู่หั่น
โอ้ย เพิ่นว่า
โอ้ยเนาะ
มันต้องมีแหละตัวหน่อยว่า สายพานร่อง อันนี้สเตอร์ อันนี้ร่องคูว่ะมาเลคูว่ะ
ครับ ก็เลย
เลยมาเห็นพอดีเลย เลยสั่งให้เพิ่น
บัดเทื่อนี้ก็บ่มีปัญหาเลยบ่บัดนี้
บ่ครับ เพิ่นว่าบ่มีปัญหา
ตั้งแต่เราก็สิรู้สึกว่ามันลื่น ความลื่น ความอันนี้ มัน
เข้าก็เข้าตลอด บ่เข้ามุมมามนะครับ
ครับ เสียดายบ่เห็นเพิ่นเนาะ
เพิ่นบ่ทันมา อยู่บ้านนะ บุญบ้านหลังใหญ่ๆ โอ้ หลังใหญ่กว่าหมู่น่ะ ถ้าไปทางบ้านผมไปทาง
ครับพี่น้อง รถ 7 ปี ไอ้พงษ์ว่า
แม่น
ยังเหลื่อมอยู่ สียังสดอยู่ไหม
เฮ้ย เราถอดอันฝาข้างนั่นทางนั้น งัวเอื้อยเรา งัวเอื้อยเมียเราเหยียบเรา
โอ้ ช่วงล่างนี่ก็ยัง
รักษารถเราดีเลย
ช่วงล่างยังแน่นเด้อเนาะ อันนี้ ไอ้พงษ์เนาะ
ครับ นี่แท็กเปลี่ยนบ้าง เมื่อไหร่พออาทิตย์แท็กขาด แม่นครับนี่
ชุดบุชมันโลมันยังดีอยู่ ยังแน่นๆ อยู่
ขาดไปเปลี่ยนปืน
โอ้
มันแท็กขาดเปลี่ยนให้
ป้าน้อยบ่อยากขายบ่
ขายได้เฮ็ดบาปเรา เพิ่นสิส่งแล้ว เฮ็ดบาป 2 ล้านกว่าพุ่นเนาะ
2 ล้านกว่า
สาเราเนาะ
ครับ เอา มื้อนี้ก็ขอบคุณไอ้พงษ์หลายๆ ครับ
ครับ
ที่พาแล่นไปหันมานี่ แล้วก็อุดหนุนอู่ประสิทธิโชคการช่าง เอา คันผู้ใดอยากได้เกลียวเนาะ หรืออยากขยายปากเนาะ ไอ้พงษ์
ครับ
ก็ติดต่อมาที่อู่ประสิทธิโชคการช่างครับ
ครับผม